มิเกล อาร์เตตากุนซืออาร์เซนอลออกมาเปิดใจหลังพาทีมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด มิเกล อาร์เตตาผู้จัดการทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลชี้ชัดลูกทีมเล่นพลาดกันเอง และไม่เด็ดขาดมากพอในจังหวะจบสกอร์ต่างจากคู่แข่งทำให้เปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมแพ้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งต่อสาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาอาร์เตตากล่าวว่า เรามอบประตูให้พวกเขาถึง สาม ประตู แต่ส่วนที่เหลือของเกมผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถเรียกร้องอะไรจากลูกทีมได้มากกว่านี้อีกแล้ว เพื่อให้เล่นได้ในระดับนี้ เพราะพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในโลก และเราก็เล่นได้ในระดับนั้น มันเป็นการต่อสู้ที่น่าเหลือเชื่อระหว่างสองทีม แต่เมื่อเรามอบโอกาสให้พวกเขาพวกเขาก็จะลงโทษคุณ คุณไม่สามารถสร้างความผิดพลาดบางอย่างในเกมระดับนี้ และได้ส่วนเราก็มีโอกาสสำคัญถึง สาม ครั้ง แต่เราทำไม่ได้นั่นคือความแตกต่าง อย่างไรก็ตาม ผมมีความเชื่อมากขึ้นว่าเราสามารถคว้าแชมป์ได้ในตอนนี้หลังจากได้เห็นทีมต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้